<coughs> สวัสดีพี่น้องชาวออสตุดที่น่ารัก แล้วก็น่าเอ็นดูทุกท่าน และวันนี้คอนเทนต์ 32 ตัวกับบิ๊กมัมอย่าหาทำก็มาอีกครั้งกับ คอนเทนต์อย่าหาทำคือวัด damage ตัวละครล้วนๆว่า 32 ตัวนั้น จะสามารถไปได้กี่ wave แบบเข้าตึง แต่ที่สำคัญเลยคือไม่ buff ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ คือความสามารถตัวละครของเขาเพียวๆ แบบ full power เราลองมาเดากันแบบคร่าวๆเลยนะครับว่า ตัวละครตัวนี้ มันจะสามารถไปได้ถึงกี่ wave กันเลยทีเดียวครับ แบบก็ตึงแต่มึงเป็นอะไรแดดใช่ปะ <laughs> และในราคาการวางที่ 500 และการช่วงแรกแบบ OP ที่การโจมตี 3.5 วิแบบโคตรว่องไวครับ ด้วย damage 3,287.97 แล้วก็วิกันตี 3.5 ระยะ 65 แบบโคตรเบิ่มเฮ้ย อันนี้ต้นเกมระยะตึงจัด สงสัยต้องตัดข้าม wave เรียบร้อยต้องเงินแล้ว ไม่งั้นไม่ OP เลยทำการพ่นไฟแบบจิ๋วจี๊ดเบิร์นไข่ แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย
แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ ด็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
และแล้วเราก็ต้องตัดข้าม wave มาในช่วงที่เราปั๊มตัวเงินได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ และนี่คือการชักดาบอันยาวใหญ่ของเขาออกมา แล้วก็ตวัดขึ้น ไฟไหม้ไฟไม่ไหม้ ด้วยเพลงดาบไฟไม่ไหม้ไม่ใช่ อันนี้ขบวนคาถาที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้ในการปาดไฟเข้าสู่บ้อมหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย ในการชาร์จไฟริวจินจักกะ แต่ไม่ไหม้ ด้วย damage อันแสนรุนแรงของเขาในการชาร์จไฟ2 ล้านเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ 2,369,523.24 หน่วย และก็วิการตี 5 ระยะ 135 แบบโคตรตึง อ้าวเห็นแล้วอ้าปากค้างกันเลย กับ skill Light Ardes ที่แสนจะ OP ในการย้อนศัตรูที่ย้อนทับกันไม่ได้ เพราะว่าเหมือนโจลูโน่เลย และวงค่อนข้างจิ๋วจี๊ดพอๆกับโจลูโน่เลยก็ว่าได้ และที่สำคัญคือตัวไหนของกูวะเนี่ย เห็นอย่างนี้เนี่ยมองไม่เห็นไอ้เขียวๆด้านล่างนะครับไม่รู้ของใครเป็นของใครแน่กด skill โชว์ไปหนึ่ง step เป็นไงเฮ้ยมันคุ้นๆด้วยเนี่ยเหมือนตัวอะไรวะเหมือนไอ้กลางอาณาเขตของสเตนเลยนะครับ ในการโชว์สองลูกตาแล้วมันเกี่ยวอะไรกันมาเนี่ยจริงๆแล้วผลปีศาจของบิ๊กมัมเนี่ย น่าจะดึงพลังชีวิตหรือวิญญาณออกมาแล้วก็ตายเลยในทันทีแบบ บังคับตายอะไรเงี้ยนี่อะไรวะเนี่ยจิวจิสให้ตายเถอะ เฮ้ย และแล้วเราก็ต้องตัดข้ามมา ใน wave ที่ตึงกว่าเดิม ใน wave ที่ 60 และหลังจากนี้แหละครับเรามาลุ้นกันเถอะครับว่า เราจะสามารถไปได้กี่ wave แบบโคตรตึง ผมก็เลยทำการหมุน360องศาให้หลายคนดูแบบรอบๆศัตรูอนุบริเวณ ดูดิครับ ในการชาร์จไฟที่ดาบของเขาแบบรวดเร็ว ภายใน 5 วินาทีนั้น ในการปาดต่อเนื่องแบบโคตรตึงครับ แต่นี่คือผมก็ลองไล่ดูเห็นไหมตอนนี้ผมตันหมดแล้วนะครับประมาณ8ตัวละครนะครับดูลองไล่ตูดูไป <laughs> เชี่ย อันไหนของผมบ้างวะเนี่ยคือมันมองยากมากนะครับตัวละครบิ๊กมัมตัวนี้คือตัวมันใหญ่เกินไปคือมันไม่ใช่ใหญ่เกินไปหรอก เชี่ยมันติดก้อนเมฆด้านล่างนะครับจึงทำให้เห็นแบบ ไม่เห็นวงล้อสีเขียวว่าตัวละครตัวนั้นเป็นของเราอะไรเงี้ยจี้ ผมวางไม่ได้แล้วเนี่ยผมวางครบแล้วเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนนั้นเป็นของผมบ้าง ผมก็เลยไล่มองดูอย่างนี้ดูดิเห็นไหมอันนี้มันไม่ใช่ของผมด้วยซ้ำไป เฮ้ย175หลายคนยังว่าเบิ่มเกินบางที <laughs> ตอนนี้บิ๊กมัม175กำลังปาดหน้ากระเบื้องอย่างโหดร้ายในการชาร์จไฟ ที่ดาบของเขาในการใช้ริวจินจักกะ ในการเผาผลาญศัตรูทุกสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่าน โอ้ my god นี่ครับแบบ OP แค่ผมยืนอยู่ตรงกลางนี้ ก็ไม่มีใครเห็นผมอีกแล้วถ้าเล่นซ่อนแอบในแมปเนี่ยผมขอยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยคือไม่เห็นใครเจอเลยเว้ยเชี่ยเนียนเกินเนี่ยเห็นไหม <laughs> เนียนตรงไหนฟะหลายคนก็บอกว่าโอ้โห โคตรเท่เลยครับพี่ในการชาร์จไฟแบบ ติดไฟต้องใส่แบบราดน้ำมันไว้เยอะอะไรเงี้ย ในการชาร์จแล้วก็ฟันเบ้าหน้า เพียงชั่วขนาดแบบพร้อมกันเลยแบบชวิง เชี่ยแบบพร้อมกันเลยนะครับแบบเอาเรื่องเลย ใน wave ที่64ผ่านไปแบบรวดเร็ว ผมก็เลยทำการที่จะอัพ ให้มันตามทั้งหมดทั้ง8ตัวละครของผมแต่ตอนนี้ก็ตามทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ผมต้องอ้าปากค้างจริงครับแบบเบิ่มจริงๆฮะดูเนี้ย เลี้ยงหน้ากระดานเลี้ยงเป็ดอย่างนี้เลยครับโอ้โหดูดิ เห็นข้างบนนี้ยังมุมสูงก็ถึงกับตะลึงแล้ว เพราะว่าแม่ง OP เกินไปแล้วท่านผู้ชมครับ ใน wave เท่าไหร่ละ65แบบโคตรตึงครับท่านผู้ชม อ้าวเราต้องมาดูกันนะครับว่า ตัวละครทั้งหมด32ตัว ในช่วงบิ๊กมัมนี้จะไปได้กี่ wave แบบตึงๆกันนะ ลองเดาแบบขำๆก็ได้นะครับ น่าจะไม่พอกับมีฮอกหรือเปล่า น่าจะพอๆกับมีฮอก ไม่ก็มีฮอกไกลกว่าเลยมีฮอกน่าจะ OP กว่านะครับแล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ยทาง wave ที่ไกลที่สุดเนี่ยแต่ไม่รวม buff ไม่รวมอะไรนะความสามารถตัวละครล้วนๆนะครับ ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของ ทางฝั่งของ บิวนะครับ32ตัวแต่ว่าไม่ใช่ดิมันมีการแอร์ด้วยนี่หว่าถ้าตัวมันเองแบบเพียวๆก็น่าจะแตกสัก เวฟ12แล้ว น่าจะเลี่ยงไปนานแล้วแหละอะไรเงี้ย <laughs> เรามาดูมอนและเลือดของเขาในตอนนี้เฮ้ย ประมาณ 40-50 ล้านกันแล้วนะครับแบบโคตรตึง แต่ก็โดนท่าริวจินจกะในการฟันเบ้าหน้า แล้วก็ตายอย่างโหดร้ายหลายตัวละครกันเลยทีเดียวครับ เลือดเป็น10 ล้านก็ไม่เหลือครับปี้ตายอย่างรวดเร็วเลยฮะ <laughs> อย่าตายหลายตัวเลยโอ้ my goodness คือตายหน้ากระดานเลียงเป็ด แล้วก็ตายยังเป็นหมู่คณะกันเลยทีเดียวครับ แบบโคตรเบิ่มเฮ้ยบ้าอะ ตึงเกินไปมุ้ยตึงเกินปุยมุ้ยแล้วครับเนี่ย นะครับผมก็ลองมองศัตรูที่จะผ่านหลุดผ่านหน้าบ้านและช่องแคบนี้ไป แต่ก็ยังมีตัวละครที่ส่วนน้อยที่สามารถหลุดผ่านช่องแคบและหน้าบ้านนี้ไปได้ เฮ้ยตึงจัดเลยให้ตายเถอะเดี๋ยวเวฟที่67ผ่านไปแบบรวดเร็วครับ ตอนนี้เริ่มมีตัวละครที่แข็งแกร่งและก็แข็งแกร่งมากๆในการที่จะหลุดผ่านหน้าบ้านไป แต่ก็เอาเถอะครับผมก็โดนปาดหน้าบ้านกระเบื้องจนตายหายกันทุกดงกันเลยทีเดียว และตายมีรอเรือราดด้วยเดี๋ยวฟะให้ตายเถอะ <laughs> ดูดิครับในการชาร์จริวจินซากะโอ้หลายตัวละครชาร์จพร้อมกันครับแล้วก็ฟันเข้าสู่เบ้าหน้าในการบ้วมเดียว โอ้โหให้ตายเหอะอย่างนี้เลือดไป100 ล้านก็ไม่เหลือครับท่านผู้ชม หายยกแผงกันเลยทีเดียวครับ โอ้ดูดิเลือดเยอะนะเนี่ยชี้อะไรก็ตายหายยกแผงเลยฮะตึงจัด ตึงเกินปุยมุ้ยตึงเกินไปไหมเนี่ย ในเวฟที่68ผ่านไปแบบรวดเร็วครับ ยืนจนเจียวเดี่ยวแล้วก็แบบ68แล้วว่ะยืนจนเยี่ยวเหนียว68เวฟแล้ว ตึงเกินใช่ไหมเนี่ย ดูครับในการปาดอย่างต่อเนื่องครับปุ๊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 บ แล้วก็ปุ๊บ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 โอ้โหดูนะฮะเข้าบ้านหน้าอย่างโหดร้ายกันเลยทีเดียว หายยกแผงโอ้ my goodness ดูฮะจริงแล้วก็จริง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  แล้วก็ผมก็ทำการที่จะกด ย้อนเวลาอันแสน OP ของเขา ให้ลงระยะเวลานั้นออกไป บอกคำเดียวครับว่า หลายตัวละครนั้นก็ย้อนออกไปด้านหลัง แล้วก็ไม่สามารถย้อนตัวซ้ำได้นะครับ ดูนะฮะย้อนไปเลย ไม่ย้อนว่ะแต่ตัวนี้ตัวซ้ำอย่างนั้นเหรอ ก็ท่านมหาเทพบิมัม ก็เลยยกดาบพร้อมกันทั้งหมด32ตัวในการฟันเบ้าหน้าเพียงครั้งเดียวแบบเน้นๆ เชียละ2 ล้านคูณ32อะคิดดูปาดทีก็หายแผงแล้ว บอกคำเดียวว่าตึงจัดนะครับน้องๆผมต้องคำหาไรออเดสเว้ยในการย้อนเวลาเนี่ย มันมีแบบตัวละครไหนบ้างอะไรเงี้ย อันไหนของผมบ้างวะผมก็มองไม่เห็นแล้ว เนี่ยในการปาดต่อเนื่องครับชิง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  เดี๋ยวก็ชิงเดี๋ยวก็ปิ้ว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 เฮ้ยเชี่ย เหลือไป100 ล้านก็ไม่เหลือครับไปในช่วงพริบตา ก็ตัวละครนั้นก็ตายอย่างหายอย่างยกโด่งเฮ้ยใครกดย้อนเวลาวะตึงจัด เอ้า เราไม่เห็นแอนิเมชันสอง skill แบบ skill ที่ไอคนเมื่อกี้กดเลยนะครับ คืออ้าวย้อนไปแล้วเหรอ หรือว่าแอนิเมชันเอฟเฟกเนี่ยมันโอ้มันแป๊บเดียวเองอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ได้กดนะแต่จะเป็นทาง ท่านสมาชิก 32 ได้นี้ เขาทำการกด skill เพื่อย้อนเวลา และก็ย้อนหมู่ไปทั้ง map นะครับ ย้อนกันบริเวณเนี้ยเนี่ย ย้อนอีกแล้วแบบเบิ่มๆเนี่ยฮะเดินถอยหลังไปครับ เดินไป100 ล้านก็มีหนาวแน่นอน เฮ้ย ดูดิเจี๊ยในตัวที่เดินมาแถวหลังก็จะไม่โดน damage แล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านกระเบื้องไปแบบชิวๆ ถ้ามีเผาไหม้ด้วยแล้วก็ ผมจะบอกตรงนี้เลยว่าบิ๊กมัมโนหนึ่งแน่นอนครับ เผาไหม้สีส้มอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันมีแค่แอนิเมชันเอฟเฟกต์เฉยๆเว้ยในการชาร์จแล้วก็ ฟันนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ ล้มมีฮอกได้ก็ได้นะ มาย้อนบางตัวเท่านั้น ที่อยู่ในอนุบริเวณ และก็อนุบริเวณช่องแคบเมอร์บิวดาของเขา เอาแล้วขวามือก็เริ่มเดินเข้าบ้านมาแล้วนะครับ เจ้ยไปนะ ไม่นะ ตอนนี้กำลังหลุดมาเป็นขโยงนะครับดูดิฮะ แล้วก็มี เลือดที่ค่อนข้างจะเยอะแยะ และยุเยะพอสมควรครับ ในการใช้ดาบลูจินจกะ ฟันไม่ตายนั่นแหละปัญหา ก็เลยมีการย้อนเวลาเพื่อขู่ศัตรูแบบเบิ่มๆ เฮ้ย เมื่อกี้เลือดเขียวๆเลยตายวะเนี่ย การฟันต่อเนื่องครับ ชิงชง ชิงชงจิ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 งแล้วก็ย้อนเวลา แล้วก็จิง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 เราย้อนเวลา ผมก็เลยเดินกลับมาตรงนี้ แต่ก็ช่างเถอะครับผมมอนมาเริ่มหลุดมาเยอะแล้ว ผมก็เลยเดินกลับที่เดิมแบบโคตรเบิ่ม แล้วก็นี่ก็คือมอนที่กำลังหลุดไปครับ ผมก็เลยทำการที่จะคำหาตัวละครของผมว่ามันอยู่ไหนวะ มันหายากมากเลย นะฮะ เอ้ยจะพยายามขับขันนี่ไม่ทันนะเนี่ย ผมก็เลยทำการย้อนเวลาขู่ไปอีกหนึ่ง step เพราะว่าทำ damage หมู่ที่แสนรุนแรง บ้านะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรสะทกสะท้านเลยครับแม้แต่น้อย ผมเลยทำการย้อนเวลาอีกหนึ่งครั้ง แต่ก็ช่างเถอะครับ ลาก่อนแน่นอนเลยครับน้อง โอ้ไม่นะ ผมรู้สึกถึงชะตากรรมชีวิต ที่กำลังจะแตกพ่ายณตอนนี้ ใน wave ที่ 74 ครับ ไอจะขึ้น 75ไหม อ่ะฮือไม่ขึ้นในเจี๊ย ใน wave 74 แบบโคตรตรึงแต่ผมได้อาปากค้างกันทีเดียวครับว่า ย้อนเวลานั้นไม่สามารถย้อนตัวซ้ำได้แบบเบิ่มๆ เพราะว่าอะไรนั่นเลย น่าจะลาก่อนกระดูกของท่าน อ่ะไอปีเอ้ยดูดิเชี่ยโอ้โหดูดิย้อน ย้อนไม่ได้ครับผม น่าจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่นอนครับ ฝันดี ลาตรีสวัสดิ์ครับผม นอนไวจังวะ